กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบเฮียเหลาบอลแตกเหมือนอีกเช่นเคยครับ คู่ที่ 2 ก็จะไปต่อกันเลยครับ เป็นเฟเรนวารอสครับ ยอดทีมจากลีกฮังการีครับ เจอกับโมครับ ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกนอร์เวย์ครับนี่ครับเตะเวลาตี 2เหมือนกันครับเฟเรนวารอสนี่ต่อราคาปอครับน้ำดำครับ 0.81 ครับถ้าลองโมก็น้ำดำเหมือนกันครับแต่จะได้น้ำดีหน่อยครับ 0.99 ครับราคาเต็ม ส่วนเฟเรนวารอสต่อราคาครึ่งลูกเนี่ยจะเป็นน้ำแดงครับ 0.88 ครับ ถ้าลองโมก็จะได้น้ำน้อยเลยครับ 0.68 ครับราคาไม่ถึงบวก 10 ด้วยซ้ำครับ สถิติคู่นี้เจอกันมา 1 ครั้งครับ ก็นัดล่าสุดนะครับเลกแรกครับ เฟเรนวารอสก็บุกไปเสมอมาได้ครับเสมอโมมาได้ 3-3 ครับ ได้ประตูออกนำก่อนนะครับเฟเรนวารอสทีมเยือนเนี่ยแล้วโมมาไล่ตีเสมอ จน 3-3 ครับก็ถือว่าได้ประตู away goal ครับตุนไว้ก่อนครับ ฟุตบอล ลีกฮังการีก็เปิดแล้วครับผลงานก็ค่อนข้างร้อนแรงครับ เตะมาเนี่ย8นัดนะครับยังไม่แพ้ใครเลยครับเฟเรนวารอสในลีกแล้วก็บอลถ้วยด้วยนะครับ ชนะ6ครับแล้วก็เสมอ2ครับ ถือว่าผลงานดีครับ ส่วนโมครับในลีกก็ป้อแป้ครับแล้วก็ในยูโรป้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็เป็นรองอยู่ครับนัดนี้มาเยือนด้วยครับต้อง ชนะเท่านั้นครับ ถึงจะเข้ารอบครับ นี่ครับ ผลงานในลีกนี่ก็แพ้มาแล้ว3นัดครับ5นัดล่าสุดยังไม่ชนะครับแพ้3เสมอ2ครับ นัดนี้ผมก็ให้อยู่เจ้าบ้านไปเลยครับต่อราคาไม่แพงด้วยครับนี่ครับปอน้ำดำครับ 0.81 ครับได้น้อยแต่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อนด้วยครับผมคิดว่าเฟเรนวารอสในบ้านไม่น่าแพ้แน่นอนครับ ต่อเฟเรนวารอสครับ500 บาท โอเคครับ เรียบร้อยครับถือว่าแทงเรียบร้อยครับนี่ครับคู่ตี 2ครับ เฟเรนวารอสเจอกับโมครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพย์ออฟครับรอบ3ครับนัดที่2ต่อเฟเรนวารอสไปเลยครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มี LINE แอดนะครับหรือมี ยังหาเว็บดีๆเล่นเนี่ยหรือหาเว็บใหม่เล่นเนี่ยก็แอดมาได้ครับเฮียเหลา88ครับ ผมก็จะแนะนำครับว่าเว็บที่ผมเล่นแล้วก็แนะนำเพื่อนแล้วก็มีเครดิตให้ฟรีด้วยครับ แอดมาพูดคุยสอบถามมาได้ครับ ที่เฮียเหลา88ครับแล้วก็จะมี LINE แอดมี Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ครับ กดลิงก์ต่อได้เลยครับผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ครับก็แอดมาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ